กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook Fanpage Hisense VRF ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมวสินทร์ศรีวรรณเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมออกแบบของบริษัท HisenseVRF ประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ Hi-Dom และ Hi-Dom จะเป็นอุปกรณ์อะไร ไปรับชมกันเลยครับผม Hi-Dom คืออะไร Hi-Dom ก็คืออุปกรณ์ Central Control ของบริษัท HisenseVRF นะครับ ที่จำเป็นที่จะต้อง เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ โดยการต่อสายแลนและก็ลงซอฟต์แวร์ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ โดย Hi-Dom 1 ตัวเนี่ยนะครับ สามารถ communicate กับ System ได้ถึง 64 System แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Indoor Unit เนี่ยได้สูงสุดถึง 160 Indoor Unit เลยครับ
หรือถ้าอาคารเนี่ยมี requirement ในการใช้ฟังก์ชัน electrical charging function เนี่ยนะครับ Hi-Dom เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม
โดยซอฟต์แวร์ของ Hi-Dom เนี่ยนะครับ ซอฟต์แวร์ของ Hi-Dom เนี่ยสามารถ ที่จะเชื่อมต่อกับ Hi-Dom ได้ทั้งหมดสูงสุดถึง 32 ตัว หรือสามารถเชื่อมต่อกับ Indoor Unit ทั้งหมดเนี่ยได้ถึง 5,120 Indoor Unit นะครับ โดย Hi-Dom นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับสถานที่อย่างเช่น โรงเรียน โรงแรม โรงพยาบาล แล้วก็ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับผม โดยสถานที่เหล่านี้เนี่ยนะครับ โดยจะมีวิศวกรทำหน้าที่ควบคุมเครื่องปรับอากาศผ่านหน้าจอมอนิเตอร์อยู่นะครับ โดยการควบคุมเนี่ยทางวิศวกรหรือเจ้าของกิจการเนี่ยสามารถควบคุม fan coil ทั้งหมดเนี่ยอย่างง่ายดายเพียงแค่คลิกเดียวนะครับในการเปิดหรือปิดนะครับ โดยฟีเจอร์ของเจ้า Hi-Dom ตัวนี้นะครับที่มีก็คือ T level Account Authority ครับ อย่างที่ 2 ก็คือ Running State Monitoring ครับ อย่างที่ 3 ก็คือ Schedule Setting อย่างที่ 4 ก็คือ Determine Temperature Limit ครับ 5 ก็คือ Controller Prohibition Function ครับ
6 ก็คือ running data record ครับ
7 2D Navigation 8 Alarm Code 9 ก็คือ Electrical Charge Allocation ครับผม ส่วนในการอธิบายฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมก็จะมาอธิบายใน part ต่อไปครับ ก็ขอสรุปนะครับสำหรับเจ้า Hi-Dom ของบริษัท HisenseVRF ตัวนี้เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยให้ผู้ใช้หรือเจ้าของกิจการเนี่ยสามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศอย่างง่ายดายครับ เพียงแค่คลิกเดียวในการเปิดปิด นะครับผม แล้วก็สามารถเซตเวลาการทำงานของเครื่องปรับอากาศได้อย่างอิสระ สามารถ ที่จะบันทึก ข้อมูลการทำงานของเครื่องปรับอากาศ แล้วก็สามารถส่ง alarm code เนี่ย เมื่อเครื่องปรับอากาศมีปัญหาเนี่ยมายัง ผู้ใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมวสินทร์ศรีวรรณก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ